สวัสดีครับ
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 พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณเจมส์ปากท่อ
ครับ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงนะครับ จะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่เดี๋ยวให้ พี่เจมส์ได้พูดถึงความเป็นมาในการเลี้ยงนกว่า เริ่มต้นเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์อย่างไรบ้างและเลี้ยงมานานหรือยังครับพี่เจมส์
ครับ ก็เริ่มเลี้ยงมาประมาณ เข้าปีนี้เข้าปีที่3แล้วครับ
แสดงว่าไม่ใช่มือใหม่แล้ว
ครับพอรู้บ้างครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นมือเก่าแล้ว
ครับ
แล้วความเป็นมาในการเลี้ยงล่ะครับ
ก็ ไปเดินเที่ยวแถว ตลาดบ้านโป่งครับ
ครับผม
ก็เลย เจอสีสวยดีครับ
ครับ
ก็เลยเอามาเลี้ยง
ครับผม
ครับ
แล้ว
ก็ทีแรกก็เลี้ยงไม่เป็นครับ
ครับ
ทีแรกก็ตายมั่งอะไรมั่งครับ
อืมครับผม
แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ศึกษาในกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาลงในเฟซครับ
อ่า
เขาจะเลิกเลี้ยง
อ๋อครับ
ก็เลยเหมามาครับ
คนที่จะเลิกนี้เขาอยู่ในจังหวัดเดียวกับเราอ๋อครับผมก็เลย
ใช่ๆลาลีครับ ใช่ครับ
สานต่อเลยที่เขาจะเลิกเราก็กำลังอยากที่จะเลี้ยงพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยตอนนั้นที่เหมามานี่หลายคู่ไหม
ประมาณ 10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวคือเหมานกอย่างเดียวหรือว่าทั้งอุปกรณ์ด้วยมาครบเลย
เขาให้อุปกรณ์มานิดหนึ่งนิดหน่อยครับ อาครับ
อ๋อ ก็คือมีจำนวนนก
ใช่ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเลี้ยง
ครับ
บางเป็นบางส่วน
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาต่อยอด
ก็เลี้ยงซื้อมาเรื่อยๆก็มาพัฒนาเรื่อยๆครับ
อืมครับผมและ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นในการเลี้ยงจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือขึ้นทำอยู่ประมาณสักกี่คู่นก
ประมาณ20กว่าคู่ครับตอนนี้
20 กว่าคู่แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักนกด้วย
ครับ พักบ้างครับ ใช่ครับ
สาเหตุที่เราพักนกนี่เพราะว่า
อากาศร้อนครับช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้อากาศร้อน
ครับ
การพักนกก็เป็นการยืดอายุนก
ใช่ครับ
ให้มีเขาเรียกว่าให้มีอายุ ยาวขึ้นเพราะว่าบางครั้งการที่เราเลี้ยงนกในช่วงที่อากาศร้อนๆก็ผลเสียมันจะมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
ผลดีใช่ไหม
ใช่ครับ
สิ่งที่พบเจอในช่วงอากาศร้อนๆถ้าเราเข้าคู่เนี่ยมันจะ
อา
มีอะไรบ้างยังไงบ้างปัญหา
ไข่ตายโคมครับ
อ๋อไข่แล้วไม่ค่อยได้ผลผลิต
ใช่ ใช่ครับ
คือนกไข่ปกติแต่ส่วนมากจะฟักไม่ออก
แต่ ใช่ครับ
เพราะว่าอากาศร้อน
ใช่ครับ
หรือมีไหมบางคู่ที่แบบบางทีฟักออกมาเป็นลูกแล้วเลี้ยงลูกไม่ค่อยรอด
มีครับ
ก็มีเหมือนกัน
ใช่ๆบางคู่ก็มีครับ
แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน จะ
ฤดู
ปัญหาเหล่านี้จะมีไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
แต่ว่าน้อย
ใช่ครับ
ก็คือถ้าจะเข้าคู่นกเนี่ยควรเข้าคู่นกในช่วงฤดูฝนหรือว่า
ครับ
ฤดูหนาวดีกว่า
ฝนดีฝ่านะน่าจะดีฝ่าครับ
ฝนดีกว่าแต่ช่วงหน้าร้อนไม่ควรเข้าคู่
ครับ
ควรเป็นช่วงในการพักนกด้วย
พักพักครับ
แต่ก็มีขึ้นทำเป็นบางส่วน
ก็มีบ้างครับ
ครับ และ ผลผลิตระหว่างฤดูฝนกับฤดูร้อนนี่คือแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับฤดูฝนจะรอดรอดเกือบหมด
อืม
ครับ
ส่วนฤดูร้อนก็
ฤดูร้อนก็ตายมั่ง
อ่าก็
รอดมั่งใช่ครับใช่ครับ
ไม่ค่อยได้ แล้ววิธีการเลี้ยงล่ะสำหรับ ในหนึ่งวันเนี่ยเรามีวิธีการดูแล นกหงส์หยกยังไงบ้างต้องดูแลทุกวันไหมหรือว่า
ผมทำงานประจำด้วย
อ๋อทำงานประจำ
เช้าตื่นเช้ามาก็จะให้อาหารครับ ใส่อาหารแล้วก็ เย็นกลับจากเลิกงานก็จะมาดูน้ำ
อืมครับผม
ครับทำอย่างนี้ทุกวันครับ
ก็คือไม่ เวลาในการดูแลก็คือใช้เวลาแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ใช่ครับ
หลังจาก ถ้าช่วงเช้าก็ก่อนไปทำงานช่วงเย็นก็กลับมาจากทำงาน
ครับ ใช่ครับ
ก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะในการดูแล
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าอาหารที่พี่เจมให้เนี่ยก็จะเป็นการให้แบบ เป็นรายสัปดาห์ไหมเป็นรายอาทิตย์ไหม่
อา2 วันจะให้ครั้งหนึ่งที่ไม่มีลูกครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าถ้าที่มีลูกก็จะให้ทุกวันครับ
อ่า
แล้วก็เสริมข้าวโพดกับขนมปังครับขนมปัง
ครับ แล้วการเสริมข้าวโพดกับขนมปังนี่เราเสริมให้เขาทุกวันไหมหรือว่า
ถ้ามีลูกจะให้ทุกวันครับเป็นหั่นชิ้นเล็กๆให้ครับ
ครับ อ่าครับผมก็คือสลับกันใช่ไหมขนมปังวันหนึ่งข้าวโพดวันหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สลับไปเรื่อย แล้วเทคนิควิธีการให้สมมุติว่าให้ขนมปังเนี่ยเราให้ทั้งแผ่นไหมหรือว่าเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ๋อ
ฉีกครับฉีกเป็นแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ
หนึ่งแผ่นแบ่งสี่ส่วน
ใช่ครับ
ให้สำหรับนกที่เขามีลูกใช่ไหม
มีลูกอย่างเดียวครับ
อ่าแล้ว ในหนึ่งแผ่นนี้เขากินเหลือไหมหรือว่า
อ่า
กินหมด โดยส่วนมาก
ถ้าเราเข้ามาเลี้ยงทุกวันเนี่ยเราจะรู้ว่า กรงไหนให้น้อยให้เยอะ
อ๋อ
แล้วจะหมดครับให้
เราก็ใช้วิธีการสังเกตดู
ใช่ครับ
คือเราก็จะให้ในปริมาณที่เขากินหมดพอดี
ใช่ครับ
ส่วนข้าวโพดล่ะข้าวโพดมีเทคนิคในการให้ไหมบางที บางคนให้แล้วก็ทิ้งยาวตลอดแล้วเราต้องเก็บออกไหมหรือว่าปล่อยได้เลย
ข้าวโพดนี่จะให้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นจะเก็บออกครับ
อ่าเพราะว่าถ้าเราปล่อยค้างไว้นี่คือ
ครับ เพราะ จะเสียครับ
ข้าวโพดมันอาจจะเสียยิ่งช่วงอากาศร้อนด้วย
ใช่ครับ
คือ แทนที่จะเป็นผลดีกับนกก็อาจจะทำให้นกป่วยได้
ใช่ครับ
และอย่างที่เห็นนี่ก็คือเป็นการให้น้ำแบบหลอดด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือสี
วิต
เหลืองนี่คือเป็นช่วงให้ยาด้วยวิตามิน
วิตามินครับ
อันนี้ก็เป็นการให้วิตามิน
ครับ
แล้ววิตามินเนี่ยคือให้เช้าแล้วเราเย็นเราก็เปลี่ยนหรือแบบไหน
ให้เช้าแล้วก็พรุ่งนี้จะเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าครับ
สัปดาห์หนึ่งเราให้ประมาณกี่วันในเรื่องของวิตามินหนึ่งครั้ง
ประมาณ1 ครั้งครับ ที่บ้านใช่ครับ
หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์
ใช่ครับ
แล้วเราให้ยา
ให้ยาจะบางทีก็จะผสมไปในวิตามินด้วยเลยครับ
อ๋อทีเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คือทั้งยาด้วยทั้งวิตามินด้วย
ใช่ครับ
จำเป็นไหมที่การเลี้ยงนกหงส์หยกเราต้องให้ยาให้วิตามินด้วยหรือ
จำเป็นมากๆครับ
เพราะว่าป้องกัน
เพราะว่า
ให้นกมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างพี่เจมส์เลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงแบบเปิดเลยอยู่
ใช่ครับ
ในโรงหน้าบ้าน
ครับ
มีปัญหาบ้างไหมแบบนี้กับเขาเรียกว่ากับศัตรูของนกหรือว่ากับสภาพอากาศนี้มีปัญหาบ้างไหม
อ่า มีครับแรกๆมีก็มีหนูพวกหนูพวกอะไรจะมากวน
อ่า
นกครับ
แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้าง
เราก็ คอยหมั่นทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ยครับไม่ให้มันรกอะครับ
อืม ก็คือไม่ให้มีพวกเศษอาหารเพราะว่าหนูเขาก็จะมาเก็บเศษอาหารกินด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่เห็นในหนึ่งกรงนะที่พี่เจมส์เลี้ยงนะ
ครับ
ก็คือกรงก็เป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับผม
สำหรับการเลี้ยงนกก็มีหนึ่งกรงมีรังเพาะ
ครับ
มีคอนแล้วก็มีถ้วยอาหาร
ครับผม
ถ้วยน้ำ
ครับ
แล้วก็มีอย่างของพี่เจมส์ก็จะมีอาหารเสริมก็เป็นพวก
อาหารไก่
อาหารไก่เล็ก
ใช่ครับ
อันนี้เราให้ทุกกรงไหม
ให้ทุกกรงครับ
ก็เป็นอาหารเสริมทั้งนกที่มีลูกแล้วก็ไม่มีลูกด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เจมส์ได้ดูหน่อยมีผลผลิตบางส่วนไหมณตอนนี้
มีบ้างครับ
เดี๋ยวให้โชว์ลูกนกหน่อยละกันว่ามีคู่ไหนบ้าง
อันนี้ก็จะเป็น TCB
โดยหลักๆแล้วที่พี่เจมส์ทำอยู่นกในกลุ่มไหนบ้างพี่เจมส์
จะมี TCB กับ พวกกลุ่มวิงแล้วก็ Spangle ครับแล้วก็ Follow บ้างครับ
ก็แสดงว่าหลากหลายเหมือนกัน
ครับ
พี่เจมส์หยิบให้ลูกนกดูสักตัวกล้องไม่ค่อยเห็น โอ้ยอันนี้ไซส์กำลังน่าเลี้ยงนะไซส์กำลัง คนที่อยากเอาไปป้อนนี่
ครับ
สามารถเอาไปป้อนได้นี่ไซส์กำลังเชื่องเลยกำลังน่ารัก
TCB ก็เพิ่งหัดทำครับ
อ๋ออันนี้สีเขาก็เหมือนกับพ่อนะ
ใช่ครับ
พ่อกับแม่อันนี้เขาออกเหลืองๆเหมือนพ่ออันนี้ออกโทน เทาๆเหมือนแม่
ครับครับผม
ข้อนี้ได้สองตัวนะ
ใช่ครับ
ก็ ถามว่าถ้าในช่วงหน้าร้อนก็กำลังดี
ครับ
แล้วอย่างในกล่องไม้เนี่ยพี่เจมส์เราต้องมีวัสดุรองไหมเพราะว่ามันเป็นพื้นไม้เวลาเขาไข่บางทีไข่มันวิ่งไปวิ่งมา
มีครับเอาผมจะเป็น ขี้เลื่อยธรรมดาครับ
แล้วมีปัญหาบ้างไหมเวลาที่เอาขี้เลื่อยรองแล้วนกเขาจะเขี่ยทิ้ง
มีครับ
แล้ว ใช้ วิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็จะหมั่นเติมบ่อยๆครับ
อ๋อก็คือเราอาจจะให้แต่น้อยถ้าเขาเขี่ยออกเราค่อยเติมเติมเติม
ใช่ครับ ครับ
จนกระทั่งเขาไข่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขหรือบางคนอาจจะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้
ครับ
เพราะที่เคยเห็นมาอาจจะมีเป็นเขาเรียกนะ พลาสติก
อาครับ
ที่มันเป็นตาประมาณนี้แต่อาจจะตาใหญ่กว่านี้
อ๋อ ครับ
ก็ตัดให้พอดีกับกล่องแล้วก็ ใช้วางก็จะ
อืมครับ
เขาเรียกว่าใช้นานหน่อยเพราะว่าจนกว่าแผ่นพลาสติกมันจะขาด
ครับ
หรือบางคนอาจจะใช้ขี้เลื่อยหรือว่าก้านปอก็ได้ ใน เป็นวัสดุรองรังเพื่อไม่ให้ไข่เนี่ยบางที
ครับผม
นกเกิดมาแล้วบางทีพอเวลามันกกนกอาจจะขาถ่าง
อืมครับ
ลูกนกขาถ่างได้ แล้วมีคู่ไหนอีกครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเล็กกว่าข้อเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เพิ่งฟัก
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งฟักดูความน่ารักนะครับตัว เล็กๆอันนี้น่าจะไม่เกินสัปดาห์นะเพราะผมเองก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกัน
<chuckles> เอาออกมาให้ดูนะครับ
ก็ไม่เป็นไร เอาตัวเดียวก็พอ
อ่าครับ
จะได้ไม่เป็นการรบกวนแม่เขา เนี่ยครับลักษณะเรียกว่าลักษณะลูกนกที่สมบูรณ์นะพ่อแม่นี่ป้อนดีก็คือเนี่ยกระเพาะอาหารเต็ม
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกนกก็ดูโครงสร้างก็ดี
อันนี้เป็นพ่อแม่มือใหม่ด้วยครับ
อันนี้เป็นมือใหม่ถือว่าคู่นี้สอบผ่าน
ครับ
สวยทั้งคู่ก็เป็นนกกลุ่มวิงทั้งคู่ ก็เดี๋ยวไว้รอล้นสีอันนี้เป็นลูกคอกแรกไหม
รุ่นุสี่ครับครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นลูกคอกแรกเหมือนกัน อีกสักคอกหนึ่งอีกสักคอกหนึ่งมีไหมมีลูกไหมอีก
อ่านี่ก็ได้ครับอันนี้
ไซส์อันนี้ไซส์ขนาดไหนโตยัง
อันนี้ อันนี้จะลงรังแล้วครับ
อ๋ออันนี้จะลงรังแล้วนะเทคนิคเวลา นี่ไซส์โตกำลังน่ารักก็คือเทคนิคเวลาที่เราจะเปิดกล่องหรือว่าเปิดรังเพาะเนี่ยคือเราอาจจะให้สัญญาณเขาในการเคาะก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแม่เขาอาจจะอยู่ในรัง
ครับอันนี้
บางทีเราเปิด คือนกอาจจะตกใจได้
คอกนี้เอาแม่ไปพักแล้วครับ
อ๋อข้อนี้แม่ไปพักก็มีทั้ง TCB มีทั้งสแปงเกิล
ใช่ครับแม่เป็น TCB ครับพ่อ
พ่อเขาเป็นสแปงเกิล
เป็น Spangle Split TCB ครับ
อันนี้ก็สวยทั้ง3ตัวแล้วก็ป้อนคือตัวผู้เขาอยู่ตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่าป้อนลูกดีมากเลย
ใช่ครับ ครับ
พี่เจมส์หยิบให้ผมดูตัวหนึ่งตัวในอ่ะ
อ่าครับได้ครับ
กระเพาะแบบโอ้โหแบบแน่นมาก นี่ตัวนี้นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ผมให้ดูนี่กระเพาะเนี่ย นี่กระเพาะแทบแตกนะครับ นี่ตัวนี้สวยด้วย นะครับก็คืออันเนี้ย พ่อเขาเลี้ยงอยู่ตัวเดียว
ใช่ครับ
เป็นสแปงเกิล อันนี้ถ้าเลี้ยงลูกป้อนนี่อันนี้ไม่น่าจะเชื่องละอันนี้ก็กำลังน่ารัก เนี่ยอันนี้เป็นความน่ารักของนกหงส์หยกนะครับสายพันธุ์ฮอลแลนด์ นะครับ อันนี้ก็มีลูกเขา3ตัวคุณพ่อนี่เลี้ยงลูกเก่งมาก
ครับ
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาในเวลาเราจับแม่เขาออกไปปล่อยให้ตัวผู้เลี้ยงตัวเดียวอันนี้ที่จับตัวเมียออกเพราะว่า
ไม่มีครับใช่ครับ จะพัก
อ๋อเอา
ที่บ้านจะสองคอกจะพักจะออกพักนกเลยครับ
อ๋อก็คือเทคนิคของเราก็คือถ้ามีลูก2คอกก็คือจะพักนี่พักตัวเมียอย่างเดียวหรือว่าพักทั้งคู่
ใช่ครับ อ่า ทั้งคู่ครับ
พักทั้งคู่เลยก็ทั้ง
ใช่ครับ
ตัวเมียแล้วก็ตัวผู้
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอาตัวอื่นขึ้นมาทำต่อไหมหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
จะวนเวียนกันครับ
ก็คือจะมีบางส่วนที่เป็นกรงรวมแบบนี้
ใช่ครับ
ก็ เป็นนกพร้อมทำเวลาที่เราพักพ่อแม่นกที่ขึ้นทำคู่ก็จะเอานกที่อยู่ใน ในกรงบินเนี่ยก็คือมาขึ้นทำต่อ
ใช่ครับ
ก็เป็นการสลับกัน
ครับผม ครับ
ไม่ต้องทิ้งช่วงในการเลี้ยง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นช่วง ร้อนก็อาจจะขึ้นทำน้อยหน่อย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็อาจทำเต
ครับผม ใช่ครับ
็มอัตราเลยเต็มเขาเรียกว่าเต็มพื้นที่
ครับ
อันนี้กรงบนกับกรงล่างนี่มันต่างกันยังไงบ้างกรงบินเนี่ยด้านล่างเป็น
อันนี้จะเป็นพวกสีหวานๆครับ
อ๋อเราคัดไว้
ใช่ครับ
ด้านบนนี่ก็เป็นพวก fallow
ใช่ครับ Follow
เป็น split ด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็น Split ด้วยครับ
ก็คือทั้ง fallow และก็ split fallow
ครับ
ใครที่สนใจนี่สามารถติดต่อพี่เจมส์ได้นะครับ มีทั้งสายหวานก็มี
ครับผม ครับ
นะครับ หรือว่าคนที่ชอบในนกที่เป็นกลุ่มตาแดงที่เรียกว่า fallow
ครับ
ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีโซนด้านหลังนั้นก็เป็น fallow เหมือนกันก็พักนกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารก็ ที่พี่เจมส์ให้ก็จะมีเป็น millet
Millet กับข้าวเปลือกครับ
แล้วก็เป็นข้าวเปลือกด้วย อันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยง
ครับ
บางคนอาจสงสัยว่านกหงส์หยกกินข้าวเปลือกได้ไหมกินได้
ได้ครับ
อาหารไก่ก็กินได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็คือการให้อาหารที่หลากหลายเนี่ยมันก็ เป็นตัวเลือกให้นกเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่จำเจกับการกินอาหารแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับผม
บางตัวก็อาจจะกิน millet เยอะบางตัวอาจจะกินข้าวเปลือกน้อย
ครับ
ก็เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยง เพื่อไม่ให้ต้นทุนในการเลี้ยงมันสูงเกินไป
ครับผม
แล้วเราก็เสริมอย่างอื่นอย่างที่ตะกี้เราได้คุยกันก็เสริมพวก ข้าวโพดพวกขนมปังบ้าง
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของการตลาดพี่เจมส์คุยกันด้านนอกนิดนึง ในเรื่องของการตลาด ในนกหงส์หยกเนี่ย
ครับ
ก็คือ พี่เจมส์มองยังไงบ้างว่ามันมีตลาดทั้งในช่วงที่ตลาดดีและก็ไม่ดี เราควรที่จะ รับมือกับ ตลาดยังไงบ้าง ในช่วงที่ราคาไม่ค่อยดี
ราคาไม่ค่อยดีก็อาจจะ ทำน้อยลงครับ
อืมครับ
พักนก
ครับ
อ่าครับ
ก็คือ
อ่าใช่ครับ
ก็คือพักนกแล้วก็ ทำแค่บางส่วน
ใช่ครับ
เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยง
ครับผม
ส่วนช่วงราคาดีก็เหมือนว่าเราก็สามารถทำได้เต็มที่
ครับ
แล้ว การจำหน่าย ช่องทางการจำหน่ายนกที่พี่เจมส์เลี้ยงเนี่ยพี่เจมส์ ขายยังไงบ้างส่งร้านหรือว่าขายทาง
อ่า
ออนไลน์ยังไงบ้าง
ก็มีส่งที่ตลาดปลาบ้านโป่งด้วยครับ
อืมอันนี้ก็คือเรามีจำนวนแล้วไปส่งประจำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็แบ่งทาง Facebook บ้างครับ
อ่าครับผม
ทางกลุ่มหงส์หยก
ครับผม
แปดริ้วครับ
ก็คือมี2ช่องทางที่ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแบ่งจำหน่าย
ใช่ครับ
ก็คือหลักๆเลยเนี่ยคือขายได้แน่นอนเนี่ยก็คือไปส่งร้านเพราะว่าทางร้านนี่รับตลอด
ครับผม ใช่ครับ
ราคาก็ขึ้นกับตามกลไกของตลาดจะมีถูกบ้างแพงบ้าง
อาใช่ครับ ครับ
ก็เหมือนกับว่าเรา เลี้ยงนกแล้วก็บางส่วนเราก็เอาไปแลกอาหารกับทางร้านเพราะว่าเราซื้ออาหารโดยตรงจากทางร้านด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็บางส่วนก็ที่เราคัดเอาไว้ที่ เป็นสีหวานๆก็คือบางครั้งเราก็ขายทางออนไลน์
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้ามีลูกค้าที่เขาอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคือ
ส่งได้ครับ
เรา จะส่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็ เขาเรียกว่าค่าบริการแล้วกัน
ใช่ครับ
ไกลๆเนี่ยก็คือต้องอธิบายฟังว่าผู้ซื้อต้องเป็นคนออก
ใช่ครับ
ไม่รวมกับ เขาเรียกว่า ระยะทางเนี่ยคือผู้ซื้อเป็นคนออกแล้วก็บวกกับราคานกด้วย
ครับ ครับผม
เพราะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่า
ครับ
เอ้ยนกราคาสมมติว่านก ราคา300 500เอ้ยทำไมมันมีบวกเพิ่มบวกเพิ่มนี่คือเป็นค่าขนส่ง
ใช่ครับ
ผู้ซื้อก็ต้องเป็นผู้ออก
ครับ
ถ้าผู้ขายออกนี่คือ ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้
<laughs>
ขาดทุนแน่นอนครับ
ขาดทุน ขาดทุน อันนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วหรือคนที่สะดวกเนี่ยก็คืออยู่บริเวณใกล้เคียง แถวนี้ใกล้เคียงแหละราชบุรีมี
ราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็เมืองกาญ
ครับ
ครับ
ก็เนี่ยโซนละแวกใกล้เคียงนะครับก็สามารถมาติดต่อได้นะครับหรือว่าจะเดินทางมาถึงสถานที่มาถึงฟาร์มก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับ
เรามีชื่อฟาร์มไหม
เจม PK Farm ครับ
JMPK Farm นะครับเป็นฟาร์มก็ อาจจะเป็นน้องใหม่
ครับ
ในกลุ่มนะแต่ว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่น้องใหม่นะครับก็ฝากเอาไว้ว่าฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์ม
ครับผม ครับ PK Farm ครับ
JMPK Farm นะครับเป็นอีกหนึ่งฟาร์มสายพัฒนาในนกหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็น Fallow และก็
ครับ
TCB แล้วก็นกกลุ่มสแปงเกิลสีหวานๆ
ครับ
นะครับสำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากที่จะศึกษานะครับแล้วก็ ผมเหล่ไปเห็นมีนกเลิฟเบิร์ดด้วย
เลิฟเบิร์ดครับมี
แล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากเลิฟเบิร์ด
แล้วก็มี sun ด้วยครับ
มีเลิฟเบิร์ดแล้วก็มี
ซัน
sun conure ด้วยแต่เราคงไม่เข้าไปนะ
ครับ
sun เสียงดังอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะถ้าเข้าไปก็คงคุยไม่รู้เรื่องนะครับวันนี้อาจจะมีเวลาคุยกับพี่เจมส์ไม่นานนักนะครับเพราะว่ามีวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เรามานะครับแล้วก็ต้องเดินทางกลับก็อาจจะ
ครับ
คุยในแต่ละฟาร์มอาจจะใช้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเพราะก็มีฟาร์มต่อจากพี่เจมส์อีก
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจมส์นะที่วันนี้เปิดบ้านนะครับให้พวกเราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงนกนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน8ริ้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เพาะเลี้ยงทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ฝากฟาร์มแห่งนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามพวกเรา กลุ่มหงส์หยกแปดริ้ว แล้วก็อีก หนึ่งสิ่งสำคัญที่อยากจะเรียนเชิญก็คืองานประกวดนกหงส์หยกนะครับไม่ว่ากลุ่มใดจะเป็นผู้จัดก็เรียนเชิญผู้เพาะเลี้ยงทุกท่านนะครับให้ไปร่วมงานประกวดไปสร้างมิตรภาพร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ